สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะชวนทำช็อกโกแลตหน้านิ่ม สูตรนี้เป็นสูตรแบบนึ่งนะคะ ไม่ต้องง้อเตาอบ รับประกันเลยค่ะว่าอร่อยเนื้อนุ่ม ละลายในปากกันไปเลย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
เค้กสูตรนี้ทำง่ายมาก เริ่มจากไข่ไก่เบอร์ 3 4 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช ช็อกโกแลตละลาย ช็อกโกแลตละลาย ปุ๊ยเพิ่งละลายมาใหม่ๆเลยนะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ เทลงไปได้เลยนะ ตามด้วยนมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมที่เป็นน้ำแบบนี้ให้เข้ากันก่อน เอาให้เข้ากันดีเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เพิ่มแป้งอเนกประสงค์ลงไป ตามด้วยผงโกโก้ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดา หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้เวลาไม่นานนะคะ ส่วนผสมก็เข้ากันดี หลังจากนั้นก็ยกไปทำขั้นตอนอื่นได้เลยค่ะ ปุ๊ยจะใช้ถ้วยฟอยล์เบอร์ 4436P ของ Star Product นะคะ ใส่เนื้อ batter นะคะ อยู่ที่ประมาณ 50 กรัมต่อถ้วย ไม่ถึงครึ่งถ้วยดีนะ ราวๆประมาณนี้ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ซึ้งนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งนะคะ ใช้ไฟกลาง นึ่งตอนน้ำเดือดนะ เราจะนึ่งไปทั้งหมดเป็นเวลา 30 นาที หรือว่าจนกว่าเนื้อเค้กจะสุกนะคะ หลังจากผ่านไป 30 นาที ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว นำไปพักให้เย็นค่ะ เรามาทำหน้านิ่มกันค่ะ หน้านิ่มนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด เกลือค่ะ นม เราจะคนส่วนผสมตรงนี้นะคะ ให้แป้งข้าวโพดละลายก่อน หลังจากแป้งข้าวโพดละลายเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่อันนี้ค่ะ ก็คือช็อกโกแลต เสร็จแล้วก็เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เราจะต้มส่วนผสมตรงนี้จนกว่าเขาจะเดือด ในระหว่างนี้ให้หมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไหม้ก้นหม้อนะ หลังจากเดือดแบบนี้เรียบร้อยแล้วปิดไฟค่ะ นำมาพักให้อุ่น เน้นนะคะ ให้พออุ่นก็พอ ไม่ต้องเย็นนะ หลังจากนั้นก็นำหน้านิ่มมาเทราดหน้าขนมเค้กได้เลย ถ้าหน้านิ่มเย็นเกินไปนะคะ เขาก็จะเป็นลิ่มแล้วหน้าก็จะไม่เรียบนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ตอนอุ่นๆนะ หลังจากช็อกโกแลตเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว ปุ๊ยก็จะตกแต่งด้วยแอลมอนด์ เพื่อนๆจะตกแต่งด้วยอะไรก็ได้นะคะ ตามแต่ความชอบเลย แพ็กเกจอันนี้เขาจะมีฝาใสมาให้ด้วย เราปิดฝาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปขายได้เลย ขนมนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 7 วัน เก็บอุณหภูมิห้องได้ 1 วันนะ มาค่ะทำขนมเสร็จมาเทสขนมกัน ปุ๊ยให้ดูเนื้อเค้กนะคะ ว่าเนื้อเค้กที่นึ่งมานุ่มมาก รับประกันความอร่อยเลยค่ะ สูตรนี้รสชาติเข้มข้น หอมนุ่ม อร่อยถูกปากละลายในปากไปเลย ถ้าเรากินกับหน้านิ่มด้วยนะคะ ปุ๊ยตักให้ดูนะคะว่าหน้านิ่มของเราเซ็ตตัวแล้วจะออกเป็นครีมๆแบบนี้นะ หน้านิ่มอันนี้ไม่ต้องใช้ผงวุ้นนะคะ ก็อยู่ตัวแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากว่าใครจะทำกินทำขายนะคะ ปุ๊ยก็มีคำนวณต้นทุนให้ด้วย 1 สูตรทำได้ 18 ถ้วย ต้นทุนถ้วยละ 6.94 บาท ต้นทุนไม่รวมถั่วตกแต่งหน้านะคะ ถ้าจะทำขายปุ๊ยแนะนำนะคะ ให้ขายถ้วยละ 15-20 บาทนะ ยังไงปุ๊ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับสูตรนี้แล้วกลับมาเจอกับปุ๊ยในสูตรหน้านะคะ ปุ๊ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ